จตุพรประกาศยกระดับชุมนุม 3-4 กันยายนที่ราชประสงค์ปทุมวัน หยุดอำนาจ 3 ป.เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 คณะหลอมรวมประชาชน นำโดยนายจตุพรพรหมพันธุ์ และนายนิติธรล้ำเหลือ หรือทนายนกเขา ร่วมแถลงข่าวยกระดับจัดกิจกรรมการเมือง หยุดอำนาจ 3 ป.เพื่อนับหนึ่งประเทศไทย โดยนายจตุพรกล่าวว่า ในสัปดาห์นี้จะมีการยกระดับการชุมนุมโดยแจ้งกำหนดการในวันเสาร์ที่ 3 กันยายนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวัน ซึ่งจะมีนิสิตนักศึกษาจำนวนมากร่วมกิจกรรม เพื่อเชิญชวนประชาชนในเขตพื้นที่ชั้นในเข้าร่วมชุมนุม และในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการปราศรัยที่แยกราชประสงค์ โดยขณะนี้คณะหลอมรวมประชาชนได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อประสานงานกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อขอใช้พื้นที่ลานกว้างหน้าห้าง ในการทำกิจกรรมเพื่อลดผลกระทบต่อจราจรให้มากที่สุด หลังจากนั้นก็จะเข้าไปตามรั้วมหาวิทยาลัยและต่างจังหวัด เพื่อรอสถานการณ์ที่สุกงอม เพราะการต่อสู้พิสูจน์ว่าจุดชี้ขาดไม่ได้อยู่ที่คนเต็มท้องถนน แต่จุดชี้ขาดคือความชอบธรรม ฉะนั้นเราจะไม่รีบถ้าประชาชนเข้าใจตกผลึกในวันที่สถานการณ์สุกงอมซึ่งใกล้เต็มที ในวันนี้คณะ3ป.ไม่มีท่าทีว่าจะยุติการดำรงตำแหน่ง แม้ว่าวันที่ 24 สิงหาคม ประเทศไทยขาดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ แต่ว่าการคงไว้ซึ่งอำนาจ3ป.นั้นจะนำพาไปสู่การไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น เพราะกลยุทธ์ลับลวงพราง เราก็เคยเห็นความจริงวิชามาร ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนรูปแบบ จึงมีการยืดเวลาทุกครั้งซึ่งทฤษฎีของคณะ3ป.คืออยู่ในอำนาจทีละนิดให้คนไทยตายใจ เช่นบอกว่าไม่ยึดอำนาจก็มายึดอำนาจอ้างเรื่องรักษาความสงบและอยู่ไม่นาน บอกว่าคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน กฎหมายลูกพรรคการเมืองและการเลือกตั้งสสได้ถูกยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ ซึ่งเหมือนกับทฤษฎีที่ให้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณไปเขียนรัฐธรรมนูญเพราะการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้ง ดูเสมือนว่าคณะ3ป.ยอมให้กับพรรคเพื่อไทยทำให้เกิดการตายใจต่อการแก้ไขมาตรา 91 แต่ไม่ยอมให้แก้มาตรา 93 และ 94 ซึ่งเป็นหัวใจหลักของบัตรใบเดียว ผู้แทนพึงมีเห็นว่าคณะ3ป.ได้วางเกมเพื่อสร้างความดีใจให้กับพรรคการเมือง ลืมคิดไปว่าที่ผ่านมาก็เกิดรักแท้ในคืนหลอกลวงมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นสภาปิดสมัยประชุมในเดือนนี้กว่าจะเปิดอีกทีตอนปลายปี เหลือระยะเวลา 3 เดือน สภาก็สิ้นอายุขัยในวันที่ 24 มีนาคม 2566 เพราะฉะนั้นกว่าจะวินิจฉัยกฎหมาย และถ้าวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญ กฎหมายลูกดังกล่าวก็เป็นโมฆะต้องเริ่มตั้งต้นใหม่ ซึ่งจะต้องใช้เวลาและมีการดึงเกมจนสภาหมดอายุ นี่เป็นการหลอกลวงอย่างน่าละอายมากที่สุด แต่การหลอกมันได้สำหรับคนที่มีความอยาก อยากมากเท่าไหร่ ยิ่งหลอกง่ายมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นคณะหลอมรวมประชาชนมองว่าการเลือกตั้งจะไม่มีตราบใดที่ไม่หยุดอำนาจ3ป.มีความคาดหวังว่าคณะ3ป.จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยไม่ต้องลี้ภัย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.